ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าวันนี้ อิสยาห์บทที่ 47 นะครับ ทำอย่างไรไม่ให้ชีวิตพินาศ ในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ ไปทำตามจริงๆเนี่ยได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง พี่น้องเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับเวลาเราคิดใคร่ครวญเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดเรื่อยเปื่อยนะเราก็มีหลักการในการที่จะใช้ คิดใคร่ครวญนะคือเวลาเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าเราก็ต้องคิด ว่าพระคำของพระเจ้าเนี่ยตอบคำถามเหล่านี้ไหมหนึ่งก็คือมีเรื่องความบาปปรากฏ ในนี้ไหม มีเรื่องของ พระสัญญาของพระเจ้าเปิดเผยสำแดงให้กับเราไหม มีมุมมองทัศนคติที่ปรากฏในพระธรรมของพระเจ้าเป็นเรื่องใหม่ที่เรายังไม่เคยได้เรียนรู้ได้เข้าใจ มีไหม ครับมีคำสั่งหรือเปล่า พระองค์สั่งให้เราทำ และห้ามให้เราทำมีไหมมีตัวอย่างหรือเปล่าในพระคัมภีร์ ที่เราอ่านตอนนี้หรือบทนี้ สิ่งเหล่านี้เราก็จะต้องตอบสนอง ถ้าเป็นความบาปเราก็จะต้องสารภาพบาปถ้าเราทำบาปเหล่านั้น ถ้าบาปเหล่านั้นถูกเปิดเผยแต่ว่าเรายังไม่ได้ทำผิดบาปในเรื่องนี้ให้เรา ได้ระมัดระวัง ที่จะไม่ทำบาปเหล่านั้น พระสัญญาของพระเจ้าเราก็ต้องยึดมั่นพระสัญญาก็คือพระองค์ทรงให้เรา คือสัญญาเนี่ยมันต้องมี คู่สัญญานะครับพระเจ้ากับเรา พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อในพระสัญญาของพระองค์อยู่แล้ว เราต้องทำในส่วนของเราที่จะต้อง ทำในส่วนที่เราจะต้องทำและพระสัญญาของพระองค์จะเป็นจริง นี่คือการยึดมั่นในพระสัญญาไม่เพิกเฉย ไม่ทำให้พระสัญญาของพระองค์ไม่มีค่าในชีวิตนะนี่แหละนะครับเราจะต้องมาดู มี ทัศนคติมุมมองใหม่ๆไหม ถ้า เราพระเจ้าเปิดเผยให้กับเราเนี่ยมุมมองใหม่ๆทัศนคติใหม่ๆเราต้องเปลี่ยนทัศนคติในการใช้ชีวิตใหม่ มีคำสั่งไหม คำสั่งให้ทำก็ทำตามคำสั่ง ไม่ให้ทำอย่าทำ นะครับไม่ทำในสิ่งที่พระเจ้าห้าม มี แบบอย่างไหมนะแบบอย่างในพระคัมภีร์นี่มีทั้งแบบอย่างที่ดีแบบอย่างที่ไม่ดีนะแบบอย่างที่ดีเราก็ทำตามแบบอย่างที่ไม่ดีเราก็ไม่ทำตาม นี่คือสิ่งที่เราจะเอามาคิดใคร่ครวญทุกวันแบบนี้นะครับแล้วก็เราจะมาแบ่งปันแล้วก็เล่าให้กับคนอื่นนะว่าชีวิตของเราที่เราเชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระคัมภีร์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงยังไง บางทีเราไม่ได้ไปเล่าไม่ได้อะไร นะแต่ว่าคนเขาเห็นชีวิตของเราที่เปลี่ยนแปลง พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่มีอิทธิพลต่อคนรอบข้างที่ คนรอบข้างจะมาหาพระเยซูเชื่อฟังพระเยซูแล้วก็ทำตามพระเยซู นี่คือสิ่งที่ทำไมเราถึงอ่านคิดใคร่ครวญทุกวันและชีวิตดีขึ้นในทุกๆวันเป็นยังไงเป็นแบบนี้นะครับเราจะมาอ่านด้วยกันนะครับ อิสยาห์บทที่47โอ้ธิดาพรหมจารีแห่งบาบิโลน จงลงไปและนั่งในผงคลีโอ้ธิดาเคเดีย จงนั่งลงบนพื้นดินโดยไม่มีบัลลังก์ เพราะว่าคนจะไม่เรียกเจ้าอีกว่าแม่เนื้ออ่อนแม่เนื้อละเอียดนี่ เวลาเราอ่านพระคัมภีร์นะ แบบนี้มันจะเป็น บทกวีมาเปรียบเปรยเปรียบเทียบเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยเปรียบเทียบ บาบิโลนที่มีอำนาจ เป็นมหาอำนาจในช่วงเวลานั้น ที่มีจักรวรรดิ เป็นประเทศที่ มีอาณาเขตมีอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลมากก็คือเป็นมหาอำนาจโลกในช่วงเวลานั้นนะ แล้วพระคัมภีร์พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็พูดกับบาบิโลนว่าเขาจะไม่เป็นธิดา คือเป็นคนที่ถูกยกชู อยู่บนบัลลังก์นะ จากบัลลังก์สู่พื้นดินนี่คือสิ่งที่พระเจ้าพยากรณ์เปิดเผยแล้วก็บอกว่าไม่นานบาบิโลนที่มีเป็นมหาอำนาจเนี่ยจะถูกทำลายแล้วก็จะไม่มีที่ยืน นะครับนะ ข้อที่2นะครับ จับโม่เข้า และ โม่แป้งสิเปิดผ้าคลุมหน้าของเจ้าออกเสียง ถลก กระโปรงของเจ้าซึ่งขึ้น นะเปิดขาของเจ้า จงลุยน้ำข้ามไป ความเปลือยเปล่าของเจ้าจะถูกเปิดออกและเขาจะเห็นความน่าอายของเจ้าด้วย เราจะแก้แค้นและจะไม่ งดเว้นใครเลยนี่คือพระเจ้าทรง พยากรณ์แล้วพระองค์ทรงมีแผนที่จะทำให้บาบิโลนเนี่ยถูกทำลายแล้วก็ต้องอับอายขายหน้าเหมือนกับผู้หญิงที่ เปลือยเปล่านะแก้ผ้าล่อนจ้อนนะครับมันน่าอายมากข้อที่4นะครับ พระผู้ไถ่ของพวกเราพระนามของพระองค์คือพระยาเวห์จอมทัพทรงเป็นองค์บริสุทธิ์ของอิสราเอล โอ้ธิดาของชาวเคเดียจงนั่งในความเงียบและเข้าไปในความมืดเพราะคนจะไม่เรียกเจ้าอีกว่านางพญาแห่งราชอาณาจักรทั้งหลาย นี่ ถึงเวลานั้นจะไม่มีใครเรียกว่าเป็นเจ้าแห่งอาณาจักรแล้วนะไม่มีใครเรียกแล้ว ข้อที่6เรากลิ้วชนชาติของเรา เราทำให้มรดกของเราเป็นมลทินเรามอบพวกเขาไว้ในมือของเจ้าแต่เจ้าไม่ได้แสดงความกรุณาต่อเขาเจ้าวางแอกอย่างหนักไว้บนบ่าของคนแก่ นะ เจ้าพูดว่าข้าจะเป็นนางพญาตลอดไป เจ้าจึงไม่ได้ใส่ใจเรื่องเหล่านี้หรือ จดจำบั้นปลายของเรื่องเหล่านี้ พระเจ้ากำลังบอกว่าพระองค์ ใช้บาบิโลน เป็นเครื่องมือที่จะ สั่งสอนชนชาติอิสราเอล ที่ดื้อดึงปฏิเสธหันหลังให้กับพระองค์ แทนที่บาบิโลนจะเป็นเครื่องมือที่ทำตามที่พระเจ้าประสงค์ กลับเป็นเครื่องมือที่ไม่ได้ทำในสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ เป็น บาบิโลนที่ ไม่มีความเมตตาต่อชนชาติอิสราเอลเมื่อเขาถูกยึดไปเป็นเชลย ไม่มีความเมตตากรุณาฉะนั้นพระเจ้าจึง จัดการกับบาบิโลนข้อที่ 7เนี่ยบอกว่า แทนที่ คือพระเจ้าเป็นผู้ใช้บาบิโลนเนี่ยเป็นเครื่องมือเพื่อที่จะ สั่งสอนชนชาติอิสราเอล แล้วก็ทำตามพระเจ้ากลับกลายเป็นว่าโอ้ ข้าจะเป็นนางพญาข้าจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตลอดไป กลายเป็นว่ายกตัวขึ้นเย่อหยิ่ง แล้วก็ ไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่ทำตามพระเจ้ามาสิ่งที่พระเจ้าประสงค์ นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นถึง ความบาป นะที่บาบิโลนเนี่ยมี นะครับ ข้อที่8นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้า จะทำนะบัดนี้จงฟังเรื่องนี้สิ เจ้าผู้รักความเพลิดเพลินคือผู้นั่งอยู่อย่างมั่นคงผู้คิดในใจของตนว่าข้านี่แหละ และไม่มีผู้อื่นอีกข้าจะไม่นั่งเป็นแม่ม่ายหรือประสบกับ การพลัดพรากจากลูก แต่ทั้งสองเรื่องนี้ จะมาถึงเจ้าในเวลาเดียวกันภายในวันเดียวคือการพลัดพรากจากลูกและการเป็นแม่ม่ายนั้นจะมาถึงเจ้าอย่างเต็มขนาด ทั้งที่เจ้ามี วิทยาคมมากมายและเจ้ามีเวทมนต์ที่ทรงอานุภาพอยู่มาก พระเจ้าจะทำลายอำนาจ ของบาบิโลน แล้วก็ เวทมนต์คาถาหรือ มนต์ดำทั้งหลายที่ บาบิโลนมีเนี่ยก็จะหมด ยุคจะหมดสภาพ จะไม่ขลังจะไม่มีอิทธิพลจะไม่มี อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อีกต่อไป นะ ข้อที่10เจ้ารู้สึกมั่นคงอยู่ในความอาธรรมของเจ้าเจ้าว่าไม่มีใครเห็นข้าสติปัญญาของ เจ้าและความรู้ของเจ้าทำให้เจ้าหลงไปและ เจ้าจึงคิดในใจของเจ้าว่าข้านี่แหละ และไม่มีผู้อื่นก็คือเขาใหญ่ที่สุดแล้ว ไม่มีใครจะเทียบกับตัวเขาเองได้แล้วไม่มีใครที่จะใหญ่กว่าบาบิโลนแล้วนี่คือความเย่อหยิ่ง ข้อที่11แต่สิ่งเลวร้ายจะมาถึงเจ้าซึ่งเจ้าจะ ปัดเป่ามันไปไม่ได้ จะมาถึงแน่นอนนะจะหลีกไม่ได้เลย ภัยพิบัติจะตกลงมาเหนือเจ้าซึ่งเจ้าจะไม่สามารถ หลบเลี่ยงและ การทำลายล้างจะมาถึงเจ้าอย่างฉับพลันซึ่งเจ้าไม่รู้อะไรเลย จงตั้งมั่นคงอยู่ในเวทมนต์ของเจ้าและวิทยาในวิทยาคมมากมาย ของเจ้าซึ่งเจ้า เหนื่อยยากมาตั้งแต่สาวๆบางทีเจ้าอาจทำสำเร็จบางทีเจ้าจะทำให้สยดสยองได้ เจ้าเหน็ดเหนื่อย กับที่ปรึกษามากมายของเจ้า ให้ พวกที่ แบ่งฟ้าสวรรค์และพวกที่เพ่ง ดูดวงดาวยืนขึ้นและช่วยเจ้าให้รอดคือผู้บอกให้เจ้า รู้ ในวันขึ้นค่ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นแก่เจ้า นี่แน่พวกเจ้าจะเป็นเหมือนตอข้าวไฟจะเผาผลาญเจ้า ไฟจะเผาผลาญเขาทั้งหลายพวกเขาไม่สามารถช่วยกู้ตัวเขาเอง จากพลังของเปลวไฟไม่มีฐาน ที่จะให้ใครอบอุ่นไม่มีไฟที่จะให้ใครผิง พวกที่เจ้าเหนื่อยยาก ด้วยจะเป็นเช่นนี้แก่เจ้าคือผู้ค้าขาย กับเจ้าตั้งแต่สาวๆแต่ละคนต่างพเนจรไปตามทางของพวกเขาไม่มีใครจะช่วยกู้เจ้าได้ ตรงนี้คือพระวจนะคำของพระเจ้าที่ถึงบาบิโลนว่า ความเย่อหยิ่งของเขาจะทำให้เขาไปถึงความพินาศการยกตัวการที่มีความคิดว่าฉันเก่งฉันแน่ฉันเป็นคนที่ไม่มีใครเทียบเท่ากับฉันแล้ว เป็นความเย่อหยิ่ง ที่ทำให้ไปถึงความพินาศ พี่น้องครับ นะ วันนี้ผมตั้งหัวข้อว่า ทำอย่างไรไม่ให้ชีวิตพินาศ นี่แหละ ก็คือแบบอย่างตัวอย่างของบาบิโลนที่เขาเย่อหยิ่ง ความบาปของเขาก็คือ ความเย่อหยิ่ง ตัวอย่างที่ไม่ดีที่เราควรจะหลีกเลี่ยง ถ้าเราไม่ต้องการให้เกิดความพินาศเหมือนอย่างกับบาบิโลน สิ่งที่เราทำก็คืออย่าเป็นคนเย่อหยิ่ง อย่าเป็นคนจองหอง อย่าเป็นคน ทะนงตน เราจะต้องเป็นคนที่ถ่อมตัวลง และเชื้อแห่งการเย่อหยิ่งเนี่ยมันติดเชื้อมาตั้งแต่อาดัมเอวาแล้วก็บาปแห่งการเย่อหยิ่งมันถ่ายทอดลงมา ถึงเวลานี้นะครับ แล้วเราจะใช้ชีวิตอย่างไรไม่ให้เย่อหยิ่งแล้วก็นำชีวิตไปสู่ความพินาศ มีทางเดียวก็คือ พระเยซู เป็นพระผู้ช่วยให้รอดเป็นพระผู้ไถ่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนเพื่อเรา และให้ชีวิตใหม่กับเรานะครับฉะนั้นในพระธรรมของพระเจ้าเนาะ พระเยซูตรัสว่าอย่างนี้นะครับ มัทธิวบทที่23ในพันธสัญญาใหม่นะมัทธิว23ข้อที่12บอกว่าใครยกตัวขึ้นจะถูกทำให้ต่ำลงใครถ่อมตัวลงจะได้รับการยกขึ้น เราจะทำยังไงไม่ให้ชีวิตพินาศก็คือถ่อมตัวลงนั่นเองเพราะว่าถ้าเรายกตัวขึ้นเราดีกว่าคนอื่นเราเก่งกว่าคนอื่นวันหนึ่งพระเจ้าก็จะทำให้ต่ำลงเหมือนกับบาบิโลนเนี่ย ที่ไม่เชื่อฟัง ที่ บอกว่าข้าเก่งข้าแน่ที่ข้าชนะอิสราเอลชนะประเทศนู้นประเทศนี้ก็เพราะความสามารถของตัวเอง แต่จริงๆแล้วพระเจ้าทรงเป็นผู้ ใช้บาบิโลนเพื่อจัดการแล้วก็สอนอิสราเอล ความเย่อหยิ่งนี้ทำให้พระเจ้า จัดการ บาบิโลน จากบัลลังก์สู่พื้นดินจากตำแหน่งสูงสุด ไปสู่ตำแหน่งที่ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะ แล้วก็จากคนที่เสื้อผ้าอาภรณ์สวยหรูดูดีเนี่ยกลายเป็นคนแก้ผ้าล่อนจ้อนหน้าอับอาย นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำใครที่ยกตัวขึ้นพระองค์จะทำให้ต่ำลง ใครถ่อมตัวลงพระองค์จะ ยกชูขึ้น ฉะนั้นจะทำให้ชีวิตไม่พินาศก็เราต้องถ่อมตัวลงนะครับ ยอมจำนน ยอมรับสภาพยอมรับว่าตัวเองเป็นคนบาปเราก็ไม่สามารถที่จะชนะบาปนี้ได้ด้วยการกระทำของตัวเองหรือความสามารถของตัวเองหรือสติปัญญาของตัวเอง ยอมรับตรงนั้นถ่อมตัวลงนะครับ นะ แล้วก็ตัวเก่าที่มันเย่อหยิ่งมัน ถือตัว นะไม่ถ่อมตัวนะครับ ต้องจึงไปกับพระเยซูนะเมื่อเราเชื่อพระเยซูแล้วเราก็บัพติศมาตรึงตัวเก่า ตัวเก่าไม่มี นะ ตัวใหม่ที่พระเยซูให้กับเราเนี่ยเข้ามาในชีวิตของเรา ทิ้งชีวิตเก่ารับชีวิตใหม่นะครับในกาลาเทียบทที่2ข้อที่20นะครับได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับพันธสัญญาใหม่ ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วชีวิตที่เย่อหยิ่ง ชีวิตที่ ทะนงตนเนี่ย ไม่ฟังใครถือว่าตัวเองเก่งตัวเองแน่เนี่ยไม่มีอีกต่อไปแล้วแต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีชีวิตอยู่ในข้าพเจ้าชีวิตซึ่งข้าพเจ้าดำเนินอยู่ในร่างกายขณะนี้ข้าพเจ้านำเดินอยู่โดยความเชื่อในพระบุตรของพระเจ้าผู้ได้ทรงรักข้าพเจ้าและทรงสละพระองค์เองเพื่อข้าพเจ้า ลองชีวิตของเราไม่มีต่อไปแล้วแต่ที่เราดำเนินชีวิตอยู่ในวันนี้ก็คือพระเยซูนั่นเองที่อยู่ในเรา งั้นที่ผมบอกว่าชีวิตของเราทุกๆวันจะต้องเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ มากขึ้นทุกๆวัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามีชีวิตตัวเก่าตัวเดิมยังไม่ตายไปยังมีอยู่ ไม่มีวันที่เราจะมีชีวิตเหมือนพระเยซู และไม่มีวันที่เราจะเติบโตแล้วก็เกิดผล แล้ววันหนึ่งเราก็จะไปถึงความพินาศ นะครับ ใน เมื่อเรามีชีวิตของพระเยซู พระเยซูในชีวิตของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ถ่อมพระทัยนะครับ ในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5และข้อที่8นะครับ นะข้อที่5ถึง8ฟิลิปปีบทที่2ข้อที่5ถึง8ได้กล่าวไว้ดังนี้นะครับ จงมีจิตใจเช่นนี้ในพวกท่านเหมือนอย่างที่มีใน พระเยซูคริสต์คือมีจิตใจเหมือนพระทัยของพระเยซู มีชีวิตเหมือนพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงสภาพเป็นพระเจ้าไม่ทรงถือว่าความทัดเทียมกับพระเจ้าเป็นสิ่งที่จะต้องยึดไว้ พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าลงมาเป็นมนุษย์ พระองค์ทรงเป็นมนุษย์ 100% และพระองค์ไม่ถือว่าตัวพระองค์เองนั้นเป็นพระเจ้า พระองค์ยอมที่จะลงมาทอมพระทัยลงมา เป็นมนุษย์ ข้อที่7แต่ทรงสละพระองค์เองและทรงรับสภาพทาสทรงถือกำเนิดเป็นมนุษย์และทรงปรากฏอยู่ในสภาพมนุษย์ ข้อที่8พระองค์ทรงถ่อมพระองค์ลง ทรงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งมรณาบนกางเขน พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเหมือนพระเยซูแบบนี้ก็คือถ่อมตัวลง เหมือนพระเยซูที่ยอมสละบัลลังก์ลงมาเป็นมนุษย์แล้วก็ ไม่เพียงแค่เป็นมนุษย์เท่านั้นนะเป็นทาสด้วย แล้วก็ยอมรับสภาพของทาสบาปของคนทั้งโลก จนถึงความมรณะที่กางเขน จนต้องถูกประหารชีวิตเพื่อ รับโทษบาปแทนมนุษย์ นี่คือการถ่อมพระทัยฉะนั้นจะทำยังไงชีวิตไม่ให้พินาศนี่แหละ คือการดำเนินชีวิตที่ไม่มีวันที่จะต้องจะถึงความพินาศแน่นอนก็คือดำเนินชีวิตในพระเยซู ถ่อมตัวลงเหมือนพระเยซู ดำเนินชีวิตตามแบบพระเยซูทุกๆวันเอเมนไหมครับ มาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้าอะไรคือความหยิ่งที่มีอยู่ในตัวคุณ ในเวลานี้มันมีอยู่ไหมคืออะไรในชีวิตของคุณ นี่คือสาเหตุของความพินาศที่จะมาถึง ชีวิตของเราจะไม่ถูกยกขึ้นชีวิตของเราไม่ถูกยกระดับแล้วก็สูงขึ้น ไม่มี จะมีแต่เท่าเดิมแล้วก็ต่ำลง ถ้าเรามีความเย่อหยิ่งเหล่านี้ในชีวิตของเรา ความเย่อหยิ่งก็คือ เราคิดว่าเราดีกว่าคนอื่น เราดูถูกดูหมิ่นคนรอบข้างคนอื่นๆว่าความสามารถของเขาไม่ดีเหมือนเรา เราเก่งกว่าเขา เรามีฐานะที่ดีกว่าเขาเรามีเงินที่ดี เรามีความเป็นอยู่ที่ดี หรือบางทีมันไม่มีสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราแย่กว่าอีกหลายๆคนน่ะ แต่เราพยายามที่จะโปรโมตตัวเองว่าฉันมีฐานะที่ดีฉันมีความเป็นอยู่ที่ดี นะทั้งที่มันไม่ดี นะเราก็อวดรู้อวดเก่งอวดเงี้ยมันจะเป็นความหยิ่งตรงนี้เยอะเลยนะครับแล้วก็คือไม่ฟังอ่ะความหยิ่งตรงนี้บางทีมันหมายถึงการไม่ฟังใครอ่ะ ฉันเป็นของฉันก็อย่างนี้อยู่แล้วฉันไม่อยากจะไปเปลี่ยน ไม่อยากจะไปฟังใครยังไม่ฟังคำสอน ฉันเป็นของฉันอันนี้คือความหยิ่งชนิดหนึ่งนะครับ มีอะไรไหมที่เป็นความหยิ่งในตัวคน มีอะไรบ้างพี่น้องครับเราก็ประเมินตัวเราเองนะ บางทีเราก็บอกว่าฉันไม่ใช่เป็นคนหยิ่งเป็นแต่จริงๆแล้วมันมีความหยิ่งที่เป็นบาปเป็นเชื้อบาปที่อยู่ในตัวเราจะเอาชนะความหยิ่งทะนงตนได้อย่างไร นะครับเราจะเอาชนะความหยิ่งความทะนงตนได้อย่างไรนะครับ มีวิธีเดียวก็คือต้องตัวเก่าไม่มีแล้ว ตัวเก่าไม่มีแล้ว ต้องตายและต้องมีพระเยซูเท่านั้นที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ พระเยซูเท่านั้นที่ดำเนินชีวิตเราเราถึงจะ เอาชนะ ความหยิ่งทะนงได้ ถ้ามีตัวเก่านะ ตัวเก่าที่ บางคนเป็นตัวเก่าที่ดีนะก็อยากจะ ภาคภูมิใจในความดีของตัวเองนะมีฐานะ ถวาย ในความดีแล้วก็เวลาถวายก็จะต้องมีหน้ามีตา ได้แสดงออกอันนี้คือ ความทะนงตนความเย่อหยิ่ง แล้วก็เมื่อเรามีพระเยซูในชีวิตของเราเราจะไม่มีสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไปแล้วนะครับนะ พระเจ้าให้เรา 100% เราก็ถวายตามสัดส่วนนะ 10% นี่คือเสมอกัน นะครับไม่ว่าจะมีมากไม่น้อยคุณมีมากคุณถวายมาก นี่คือสิ่งที่จะทำให้เราถ่อมตัวลงแล้วก็เชื่อฟังพระองค์ นะ ทำตามพระเยซูแล้วก็ตามนิมิตของพระองค์เราจะไม่จะเอาชนะความเย่อหยิ่งของเราได้ เรา ไปประกาศเรื่องเราพระเยซูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเสียหน้า พี่น้องนี่ก็เป็น ความทะนงตนถือตนว่า เป็นความ ถือตัวนะ ว่าฉัน เป็นแบบนี้ ฉันจะลงมาแล้วก็ไปคุยกับ คนอีกระดับหนึ่งเพื่อที่จะให้เขามาเชื่อพระเยซูมันทำไม่ได้มันถ่อมตัวลงไม่ได้จะเอาชนะตรงนี้ก็คือ ตัวเก่าต้องตายไป พระเยซูเข้ามานี่คือ ทางเดียวนะครับ และเมื่อพระเยซูเข้ามา อยู่ในชีวิตของเราเป็นผู้ขับเคลื่อนชีวิตของเราเราจะถูกขับเคลื่อนไปตามที่พระเยซู ประสงค์ในทุกประการจะบอกคนรอบข้างว่าพระเยซู คือพระผู้ช่วย ให้เราถ่อมตัวลงได้ยังไง จะบอกคนรอบข้างว่าชีวิตของเขาจะสูงขึ้น เมื่อเขาถ่อมตัวลงโดยพระเยซูทรงนำ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะแต่ละคนนี่ก็ถือตัวถือดี ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ในวันสุดท้ายเนี่ยมันจะไปถึงความพินาศนะเพราะความเย่อหยิ่งเหล่านั้นนะ เป็นเรื่องที่ยากทำไม่ได้นะ แต่ในสิ่งที่เราทำได้ในเวลานี้ก็คือเราถ่อมตัวลงเหมือนพระเยซู ทำตามพระเยซูเชื่อฟังพระเยซูและชีวิตของเราจะถูกยกขึ้น ชีวิตของเราจะถูกยกระดับไปทีละระดับทีละระดับวันหนึ่งเพื่อนรอบข้างคนรอบข้างชีวิตของเรามองเอ้าทำไมคุณมาถึงระดับนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้แต่เดิมคุณไม่ได้อยู่ในระดับนี้นะแต่ภายในนี้ชีวิตของคุณสูงขึ้นเยอะเลยในทุกเรื่องในทุกด้านความคิดมุมมองชีวิตความเป็นอยู่ความสุขความสันติสุข ทำไมมันเยอะเยอะมากพี่น้องเราก็บอกว่าพระเยซูเป็นผู้ทำเราเราก็ถ่อมตัวลงพระเยซูช่วยเราให้เราถ่อมตัวลง เมื่อเราถ่อมตัวลงเราก็ถูกยกขึ้น เอาอย่างนั้นเหรอใช่เอาอย่างนั้นพระเยซูเป็นยังไงเราก็เล่าข่าวประเสริฐแล้วก็บอกความจริงของพระเยซูให้กับเขาได้รู้ว่าพระเยซูช่วยเราแบบนี้ทำแบบนี้ เมื่อเขาเปิดใจต้อนรับพระเยซูให้พระเยซูครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเขา เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องและไม่มีวันที่จะไปถึงความพินาศ เห็นไหมครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตามจริงๆในชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ พระวจนะคำของพระองค์เช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะช่วยเรานำเราพระองค์เจ้าค่ะที่เราจะเรียนรู้เข้าใจถึงชีวิตที่ไม่เย่อหยิ่งไม่ทะนงตนโดยพระเยซูเป็นผู้นำพาชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำพาชีวิตของเรา เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นอธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพร ก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าพระพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป